ครับตอนนี้ก็ลงชื่อเพื่อที่จะเข้าใช้ห้องซ้อมแล้วก็ห้องปฐมนิเทศแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงชื่อเสร็จก็เข้าห้องแบบมันข้างหน้าเป็นห้องซ้อม นี่เหมือนกับว่าห้องนี้จะมีทีมประมาณว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ย Liquid ก็จะอยู่ฝั่งขวาเรา Navy อยู่ฝั่งซ้ายเราเดทอยู่ตรงกลาง S อันนี้ ที เอส เอ็ม อยู่ข้างหน้าอ่ะลองดู อ่าใช่ก็คือเป็นห้อง Liquid ฝั่งขวาก็เหมือนตามแผนที่อันนั้นเลยครับว่า พอเข้ามาเนี่ยก็อยู่ห้องนั้นผมจำไม่ผิดนะห้องผมอะ ห้องผมมันจะ ผมผมน่าอยู่ประมาณกลางๆประมาณแถวนี้ก็จะมีเจนจีอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือเข้าไปมันเป็นโซนของเขาเลย
อืม
ไม่มีของเรา แล้วของเราอ่ะ
ใช่
ห้องเราอยู่แถวๆนู้นปะ
ห้องเราน่าอยู่ข้างหน้านู่น อันนี้ห้องเรา อ่าอยากเข้าไปห้องเราอยู่นี้ อ่า ห้องเราอยู่กับชุดคิวเจนจีซินนิส บุรีรัมย์แอลจีดีวายฟูเรียดัมบอนไอ้ยดิโก้โหเจอกันแน่เพื่อน
อันนี้เป็นแผนการนั่ง ก็นั่งเรียงกันอย่างนี้เลยครับผม
ไอต้า
โหนั่งกับทีมตึงๆทั้งนั้นเลยเฮีย
หน้าทางทีมตึงใช่
เอ ที เค เจน จี
คือเราต้องใช้ห้องนี้แข่งเลยเหรอ
แอลจี ดัมวอนไอสัตว์
ซ้อม
ตึงสัตว์ตรงที่นั่งแค่ที่นั่งก็ตึงละ
ก็คือแบบว่าเราหน้าตรงกลาง ตรงกลางเลยกลางดง แล้วห้องซ้ายนี่ฟูเรียแล้วก็นี่ก็เป็นเอาเมื่อกี้เนี่ยนี่คือนะเป็นจีป่ะฝั่งซ้ายเรา แทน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  แทนแทน มืดเลย โอ้ร้อยสิบเฮิร์ตห้องคือดีมาก ห้องก็โอเคนะ space ที่นั่งโอเคเลย โอเคครับตอนนี้ก็ถึงห้องซ้อมแล้วนะครับเพิ่งจะ setting ทุกอย่างเสร็จเลยนะครับก็ดูเป็นส่วนตัวมาก
แชมป์โลกอยู่ไม่ไกลพี่ภู
ครับใส่ gaming gear ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้มี scrim รอเล่นรอซ้อมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัวไปวอลก่อนเจอกันครับ มาทุกคนหลังจากที่ซ้อมเล่นเมื่อกี้ก็คอมโอเคเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะเริ่มฆ่าเชื้อแล้วก็เลยต้อง ออกมาก่อนแต่คาดว่าน่าจะออกไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็กลับมา scrim อีกทีหนึ่งทุ่มนะครับ
ไม่แล้วกุญแจล็อก
โอเคเจอกันทุกคน เจอที่ร้านอาหาร มาแล้วครับมื้อเย็นก่อนซ้อมเป็นอาหารโรงแรมก็อันนี้ ที่ร้อยห้าสิบบาทถูกมากแล้วก็ข้างหน้าคือทีม Liquid ที่นั่งอยู่ครับแล้วก็ ตรงหัวมุมคือทีมเอนส์นะครับ เขาก็มาพักกิน relax กันนั่งคุยกันก็วันนี้เดี๋ยวมีซ้อมหนึ่งทุ่มวันนี้คงซ้อม scrim คงไม่ได้ได้ stream นะครับวันนี้เพราะว่าต้องเขาได้เก็บแผนกันตามนั้น ไปทุกคนกินข้าวกัน เจอกันหอมมาก แล้วตอนนี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยว มาซ้อมต่อนะครับ scrim ไม่ scrim เล่น rank ตอนนี้เดี๋ยวมาเล่น rank ต่อนะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จก็วันนี้ซ้อมก็ผลซ้อมก็ได้ได้เล่นอยู่ แต่ว่าไม่ได้สกอร์ดีขนาดนั้น แต่ว่าได้เล่น ก็ได้เล่นได้เขาเรียกว่าอะไรวะได้ลงแบบพอได้ลงสนามก็ feel แบบ feel ห้องซ้อมก็เริ่มมาแล้ว ก็เหลือเวลาปรับตัวอีกหกวันนะครับกับการแข่งขัน ก็จะเต็มที่นะครับ จะทำให้ได้
เตรียมตัวยังไงครับผมกับการแข่งขันที่จะถึงนี้ครับ
มีหน้าที่ยิงก็ยิงอย่างเดียวครับ แค่นั้นเอง
ยอดมากครับมีอะไรจะฝากบอกถึงคนดูไหมครับกับการแข่งขันครั้งนี้ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
Call the by come back to underground.
สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่าย vlog มานานเนี่ย วันนี้ก็มาแล้วครับ วันนี้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ไปซ้อมที่ stage ก็คือที่สนามแข่งนะครับผมที่ Paradise City ก็คือตรงนู้น นี่ เป็นสถานที่แข่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันซ้อมจริงนะครับ ก็คือพวกเราต้องไปซ้อมที่นั่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแข่งกันเนาะว่าสนามแข่งที่นั่นมันเป็นยังไง แล้วก็ดีไหมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันบนรถไป นี่ก็อยู่ในเล้านะครับผมเราก็แบบว่า ดี ไอ วาย มาก แต่ก็โอเคมีล็อกเกอร์ มีล็อกเกอร์ทีมแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็มีจอให้ดูครับตอนแข่ง มี Wi-Fi จอสองจอ โอ้โห สนามแข่งอย่างสวย stage หน้าตาดีมาก คือแบบสวยเลยอะโอเคเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าห้องกันแล้วนะครับผม นี่เป็น เมตาฟูเรียเข้าไปก่อน อ๋อ เมตาเมตาเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือฟูเรียนั่งอยู่ แอฟริกาฟรีเข้าไปแล้วเออครับพี่คิวอย่าอย่านวดผมนะครับ อ่าเสียคิวแล้วนะครับผมเซตสนามหรือเซตคีย์บอร์ดกัน โอ้
เชิญเลยเชิญเลย
นั่งเหมือนบ้านเนาะนั่งเหมือนที่บ้านเลย ครับประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมขอ setting
อ๋อเขาบอกมือถือเอาเข้ามาไม่ได้อะ มือถือต้องเอามาให้พี่อ่ะ อ๋อเขามือถือตัดไปแล้วรวมทั้งกระเป๋ามือถืออิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ได้ต้องเอามาหมดเลยจะใส่เข้าไปในล็อกเกอร์อะล็อกเกอร์ได้ใช่ไหม
นั่นแหละ เดี๋ยวต้องคืนกล้องคืนโทรศัพท์ละทุกคน โอเคครับแล้วก็ scrim เสร็จเลยที่เรียบร้อยนะครับผมก็ยังมีปัญหากับระบบอยู่นะครับ ช่วงสถานที่แข่งก็โอเคเลยนะจากข้างนอกมาข้างใน โอเค เอามาสู่โลกภายนอก ก็วันนี้ซ้อมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมยังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหูฟังอะไรพวกนี้อยู่เดี๋ยวดูก่อนวันนี้วันนี้ไปกินอะไรกัน ลงมาพื้นที่ใส นี่เป็นทีมที่มารอนะครับพวกเฟสพวกทีมรอบเย็น สาม เอ มาแล้วเราซ้อมรอบเย็น นะครับ ห้ามใช้เสาการนะครับ
โดนแน่
ปวดหัวแน่นอนครับ
เนี่ยได้ซ้อมแค่สองตาย
เขาไม่ใช้ต่อการนะเว้ย
หนูลองยา
แล้วทำไงมึงปรับกันยังไงอ่ะ เขาก็เขาไม่ใช้เสาการ
ไม่ ไม่ได้ปรับไงพี่ก็เล่นเสียงเบาอ่ะ
เล่นเสียงเบา
เออ
เอาแล้วตอนแข่งไปขึ้นรถเร็ว
แล้วเจอกัน เจอกัน bro ดีไวโนวัน ไปทุกคนกลับโรงแรมจะไปกินข้าวข้างนอกกันวันนี้ ลบสองลบสาม
มีที่ใส่กางเกงกี่ตัวเนี่ย
สามสี่ตัวซักหมดเลย
แล้วเอาไปซักหมดเลยทำไม
เรากำลังเรากำลังไปไหนกันครับ
ไปกินข้าวค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มาเต้ครับ หลังจากซ้อมเสร็จนะครับก็ไปหาอะไรกินอะไรกันจากที่ต้องซ้อมก็ยกเลิกซ้อมครับเพราะว่าเดี๋ยวพักผ่อนด้วยวันนี้
มาลงมึงเสร็จบอก
โอเคครับทุกคน
เจอกันครับ
เดี๋ยวเราไปลอตเต้กันนะครับไปกินข้าวก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายยาวอย่างนี้ไปเลย
เจอกันครับ เจอกันครับ
ตอนนี้ถึงร้านปิ้งย่างนะครับอันนี้ก็เป็นร้านบุฟเฟ่ ที่เรามากินครั้งแรกนะ มาดูกันมีอะไรบ้าง เฮ้ยทุกคนผมสั่งอาหารก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันใหม่มาดูอาหารกันใหม่แล้วมีอะไรบ้างเจอกัน วันนี้ก็ มากิน มากินปิ้งย่างนะครับผมเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเป็นครั้งแรกที่เรามากินมากินกันเลยใช่ปะ บุฟเฟ่ต์ร้านแรกที่มากินกันเลย ก็ต้องดูว่าอร่อยหรือเปล่า ร้านนี้อยู่ในตัวเมืองด้วยนะครับ อาทิตย์เดิมวันนี้ครับนักปิ้งหมู โอเคทุกคนเดี๋ยวอาหารเสร็จอีกทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาแล้วเครื่องเคียงของเราครับกิมจิกระเทียม แล้วก็มีเกลือแล้วก็นี่เป็นหมูที่เราย่างไว้โอ้น่ากินมาก เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะฮะและคนก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวทุกคนผมไปกินก่อนนะครับเจอกัน
ยังไงวะเนี่ยคุณบีนเปิดไงวะ
กินเสร็จไม่เหลือซากแล้วทุกคนโอเค ตอนนี้ก็ กินเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเจอเหตุไม่คาดฝัน แต่มาดูกันว่าเหตุไม่คาดฝันคืออะไรเหตุไม่คาดฝันที่ว่าก็คือ หิมะตกครับทุกคน หิมะตก เป็นเกล็ดเลยนะครับ ถือว่ามาถูกวันครับวันนี้ ที่ หิมะตกนะครับ เย็นมาก โอ้สวยมากด้วย ค่อนข้างเย็นเลยแต่ว่า เรามีหมวกลม ที่มันสามารถกันได้ นะครับก็โอเค มาถูกวันจริงๆ กินเสร็จก็ของหวานต่อ อร่อยครับวัฟเฟิล คุณเทล่า คาราเมล ขอตัวมาก่อนนะครับทุกคน มาทุกคนหลังจากที่กินเสร็จก็ เตรียมตัวกลับโรงแรมที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็อากาศประมาณลบห้านะครับในนี้อุ่นมากข้างนอกก็ลมเย็นเหมือนกัน โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ที่โรงแรมนะครับ น่าจะหมดแล้ววันนี้ไม่น่ามีอะไรไปต่อแล้วร้านนี้อร่อยมาก Coffee Waffle ไปแล้วทุกคน เจอกัน โอเคครับก็มาถึงวันที่สามแล้วนะครับผมจากการซ้อมนะครับก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ไปกินอะไรกันมาเสร็จก็กลับมาก็ไม่ได้ถ่าย vlog เลยเพราะว่า stream เสร็จก็ขึ้นมานอนเลยเหนื่อยมากก็เดี๋ยววันนี้จะมี scrim อีกทีตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับผมก็คือเป็น scrim รอบกรุ๊ป B A B C D แล้วก็เออเมื่อวาน A B C D อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ B C ครับผมอ่า B C B C ใช่วันนี้ B C วันนี้ B C ทีมหลักๆเลยนะครับลองขอดูกันนะว่ามีทีมอะไรบ้างแต่กำหนดการมันจริงมันบอกไว้หมดแล้วล่ะว่ามีทีมอะไรวันนี้เป็นสายกรุ๊ปที่ตึงที่สุดนะครับผมตึงคิดว่าตึงเลยตึงเลยตึงกว่าเมื่อวานแน่นอนเพราะว่าทีมเต็งแบบว่าทีมเต็งแชมป์มาเยอะมากนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่วันซ้อมวันที่สองครับก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็มะรืนนี้แข่งละโอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปเจอที่สนามครับผม ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ของเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวการไปที่สนามแข่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป ที่สนามแข่ง แต่ตอนนี้เรียกเพื่อนกัน วันนี้ก็เป็นการซ้อม scrim นะ เดี๋ยวบอกอย่างที่ผมบอกไปแล้วตอนเช้านะครับ ว่าวันนี้เราซ้อมกับทีมอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะเจอกันที่สนามแข่งอีกทีนึงเลยนะครับผม เพราะว่าบอกรายละเอียดไปหมดแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวยังไง เจอกันครับ ไป โอเคครับ วันนี้ก็ซ้อมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราเป็นซ้อมคิวเย็นกันจบไปแล้วก็วันนี้งัดเมืองชนะทุกเมืองเลยครับ ก็โอเคละวันนี้ รู้สึกเกรงขาม แต่ตอนนี้หิมะตก ตกอีกแล้วไม่รู้ตกเยอะไปไหนนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวต้องเดินกลับไปกินอาหารกัน เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน ไป ถึงร้านไก่ทอดแล้วครับ อุ่นเลย เดินตะลุยหิมะถ่ายไม่ได้นะเมื่อกี้มือเย็นมาก ขออภัยเลยครับ นี่มาแล้วเป็นไฟ เดี๋ยวรอไก่ครับผม อร่อยไหมครับ
อร่อย 肉爽，
มันสอน
嗯，哇哈哈，
เมืองคอขวา
这我，这这个。
โอเคเอาตัวไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวรอไก่ มาแล้วครับไก่อบซอสน่ากินมากวันนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเหลืออีกสองอย่างนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูมีอะไรบ้าง อันนี้ผมก็เอามาละต้องลองกินกัน เจอคนเจอกัน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ทางที่ไหนนะ
ราบคาบไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ไก่ล้วน
เออเกิดไปได้นะเออก็ได้แหละไอ้เหี้ย
อะไรครับ ก็เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้ว
อ่าห้า
วันนี้ก็จบไปวันที่สองนะครับ เหลือพรุ่งนี้วันสุดท้ายในการ scrim แล้วก็เตรียมตัวเข้าแข่งขัน นะครับผม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเจอที่โรงแรมครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผลวันนี้กันว่าวันนี้มีอะไรบ้างในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคเจอกัน โอเคครับแล้วนี่คือเช้าวันที่สี่นะครับผมวันนี้ก็มีหิมะตกนะครับแล้วก็วันนี้เรามี scrim กันบ่ายสองด้วยวันนี้จะเป็นรอบกรุ๊ป B กับ D นะครับผมก็วันนี้เราเจอทีมไทยก็คือ Attack All Round นะครับจากการซ้อมเมื่อวานนี้ก็โอเคนะครับไม่แย่เลยเรางัดชนะแอฟริกาเรา ลงเมืองเอลแล้วก็ไม่มีคนลงทับมีแต่มีเยนจีลงเอลซาฮากับเรานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวดู scrim อีกทีนึงนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้แข่งแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ผมสายแล้วเดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่บนรถเลยนะครับไปละ
Treading on a thin line, hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble, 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 from the rubble.
ถึงที่หมายแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้มาไหว้กว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้กินอะไรกัน ว่างมากพื้นที่ตรงนี้
ไอคนที่เสียงใหญ่ๆมันพูดอะเสียงใหญ่
นี่ก็เป็นพวกร้านแบรนด์เนมนะครับผม เป็นรวมแบรนด์เนม Fendi Balmain Gucci ในนี้มีหมด แต่อาจจะมีไม่ครบทุกอย่างนะครับแต่ผมว่าผมอยากซื้อกระเป๋าอยู่ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันสวยไหม นี่เรามากินที่ food court นะครับ food court ที่ก็โอเคเลยอร่อย นี่คือมื้อเช้าเรานะครับผมมื้อเช้าเราคือก๋วยเตี๋ยว นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านอาหารไทยนะครับก็โอเคอยู่ กลมกล่อมเบาๆวันนี้กินเสร็จแล้วก็เข้า stage แข่งเหมือนเดิมแล้วนะครับ เจอกันในที่สนามแข่งครับทุกคน ไป โอเคอันนี้กินเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
<laughs> จุกดิวจุกดิว อร่อยไหมครับมื้อนี้
เป็นล่ามครับ
อร่อยไหมของเขา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยไหมครับร้านอาหารไทย
ส้นตีนใช่ไหม
อะไรนะ
ส้นตีนใช่ไหม
ข้นดีข้นดีข้นดีนิดหน่อยโอเค
อืม ครับ
โดนตีนทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ stage แข่งกันนะครับผมเดี๋ยวผมถ่าย interview ไป แล้วก็ อาจจะว่าไปที่สนามแข่งเลย ไปคนเจอกัน
하지만 이번 피지아이에스가 선수들에게 최고의 대회로 그리고 Pubg 스포츠 팬 여러분들 께 화려하고 멋진 쇼로 기억될 수 있도록 저 역시 열심히 노력할 테니까요.
ที่เหลือมา
이번 피지아이에스도 많은 관심과 성원 부탁드리겠습니다. 될 텐데요. 수많은 글로벌 선수들이 한곳에 모여 있다 보니 여유롭게 경기를 준비하고 있는 선수들도 있지만
เดินมาเหรอ นั่งรถมาก็ไปกินข้าวก่อนพี่อย่างนี้พวกจอไม่ต้องเซ็ตแล้วปะจอเดิมเมื่อวาน
แค่วันที่
เป็นนี้นะครับผมเดินนิดหน่อย
อันนี้คือตาม roster น่าจะพี่พี่ม่อนน่าจะเป็นคนส่งให้นะว่าจะนั่งอย่างเงี้ย
แต่ตามหลักแล้วถ้านั่งตามที่อยู่แคมป์คือริมต้องอยู่ซ้ายกูเว้ยมันเปลี่ยนได้ป่าวะ บอกถามพี่ว่า
โอเคตอนนี้ก็ซ้อมเต็มที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็เป็นถ้วยรางวัล ซองอารามมาเลย ถือว่าสวยมาก ต้องพรุ่งนี้มันเปิดตัวนะครับก็ต้องมาดูมาอีกทีหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เราเจอวันนั้น Yo what's up bro
확인해 보도록 하겠습니다.
Miss you bro โอเคทุกคนหมด scrim แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะครับวันนี้เดี๋ยวว่าจะเข้าไปแถวลอตเต้กลางในเมืองนะครับผมก็เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง เจอกันถึงโรงแรมแล้วครับ
อาเซียนเซีย
啊，不啥嘛想，我干嘛想
อามาซิจะมาสิกาละ อามาสิ
不钱啊，
ภาษาเฮียอะไรนั่น
操你妈！
มาซะนะ
ตอนนี้ก็ซ้อมก็โอเคครับเจอพรรคพวกคนไทยไล่ฆ่าครับผม
ไม่จะไปข้างหน้ามึงอะมึงอาจจะฆ่าพวกกู
อ๋อหยอกหยอก
พวกมึงอ่ะมันจะมาย่องฆ่ากู
ไม่มีย่องเหรอครับ
ไม่เอ็ดดี้พูดมาก่อนเลยพูด
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ผมไม่คิดว่ามันจะมีคนไงปกติมันไม่มีคนผมก็เลยไม่ได้ดับเครื่อง
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาข้างหลังไงช็อตนั้นน่ะเออก็ตกใจ
เจอครับไม่ใช่มาไม่ไม่ใช่มาภาษาว่าจ้า You I know one You I know one เราพูดเย็ดแม่งโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ห้านะครับก็วันนี้ไม่มาแข่งขัน พี จี ไอ วันแรกนะครับผมก็ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เป็นสายแรกครับกรุ๊ป B สู้กับ A ครับวันนี้ก็วันนี้เจอทีมไทยเดททีมหนึ่งครับผมแล้วก็เจอ ที เอส จี เพื่อนรักเราขอให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีกันนะครับผมวันนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากมายนะครับเพราะว่าต้องโฟกัสกับการแข่งขันนะครับผมก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันครับทุกคนไปทุกคนรถมาแล้วครับตอนนี้ก็มาเกือบครบแล้วเดี๋ยวเราไปรอบนรถก่อนนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ที่สนามแข่งนะครับวันนี้ก็เต็มที่ครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่กดดันไม่ตื่นเต้นเต็มที่ครับพร้อมครับ ห้องแข่งห้องเรานะครับผมก็นี่เป็นห้องที่เอ่อโค้ช manager สำรองก็นั่งรอห้องนี้แล้วก็ดู ผ่านจอนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะครับ นี่คืออาหาร นักกีฬานะครับก็ได้อยู่กินให้อิ่มท้องไม่ได้กินให้อร่อยเจอกันทุกคน ไปทุกคนตอนนี้ก็ต้องข้างตามแข่งละเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้เดย์เริ่มเข้าไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวแอฟริกาแอฟริกานี้เข้าไปแล้ว จบไปแล้วครับกับวันแรก ก็วันนี้ bad day มากครับผม ตาแรกงัดแพ้ไม่ปืน ตาสองติดตาสามติดตาสี่รีเกมวงกลางแล้วมาอยู่มาอยู่เกมสี่ตอนนี้เล่นก็เหมือนเดิม ไปชนกับจีนครับจีนก็ไม่ได้ออกให้ มาใหม่พรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็นั่งดูแข่งอะไรเรียบร้อยเริ่มจับอะไรได้แล้วครับก็วันนี้ คงไม่มีอะไรมากแต่ก็ไม่น่าหาอะไรกินหาอะไรคุยกันนะครับผม โอเคทุกคนเจอกัน เป็นไงบ้างครับเมเจอร์พอใจไหมวันนี้
เหี้ย เหี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับ น้องๆทำเต็มที่แล้ว
relax relax ไปวันนี้ โอเคเป็นไงครับ รู้สึกไงครับผม
รู้สึกดีครับ
ดีดีที่โดนนวดเหรอ เราจะน่วมเลย
ไม่นะเราโดนนวดเราจะเก่งขึ้น
ล่ามรู้สึกไงครับวันนี้
กูอยากโดนนวดมากเลยตอนเนี้ย
ความรู้สึกเสียใจแต่ก็เห็นน้องๆเสียใจก็พี่ก็เสียใจไง
ไม่วันนี้มีหลายวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเชื่อของจริง
อ๋อ โอ้อย่างนี้เลย
กูเห็นกูเห็นกูเห็นพวกมึงสภาพนี้ก็ดีเหมือนกัน ปกติเลอะจังเลย
โค้ชรู้สึกไงครับวันนี้
ก็ไม่เป็นไรครับโดนตบบ่อยๆแต่ก็เก่ง
นี่ ปื้มรู้สึกไงครับปื้มวันนี้
เออ มันเดียวอ่ะ
แม่งมันอยู่เพื่อน
<laughs> นายแม่งมันดีว่ะ
แม่งมันอยู่อะ
ดี เอส จี
พี่ก๊อตพี่ก๊อตนั่งมันอยู่พี่ก๊อต
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เออโอเคมั่นใจเลยโต
นายแม่งมันดีว่ะ ดี เอส จี
โอเคทุกคนไปหาอะไรกินกันไหมเจอกัน ร้านอาหารอะไรครับ เป็นร้านปิ้งย่างนะครับผมร้านนี้ยังไม่เคยมาแต่น่ากินอ่ะน่ากินอยู่
ผมรู้แล้วว่าเส้นทางไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เราจะได้รู้ว่า โอ ที มีจริงนู่น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอาหารมาให้ทานหน่อยมาแล้วมื้อเย็นปิ้งย่างครับวันนี้ จังหนับจังหนับไปนะทุกคนกินก่อน ซากปรักหักพังนะครับจากการที่กินอยู่ อร่อยมากครับร้านนี้เป็นร้านนั่งกินชิวๆ นี่เพิ่งกินกันเสร็จเดี๋ยวออกไปเข้าโรงแรมก็แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมานั่งดูแข่งกันนะทุกคน ไปทุกคนเจอกัน เช้าวันที่หกกับการแข่งขันนะครับผมวันนี้ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีแข่งรอบเย็นนะครับจากเมื่อวานก็โดนนวดสยับเลยวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีขึ้นนะครับผมน่าจะดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าแบบจะโอเค ต้องรอดูอีกทีครับว่าตอนแข่งจะเป็นไงตอนนี้เวลาประมาณสี่จะสี่โมงแล้วผมว่าจะผมจะลงมาวอร์มข้างล่างก่อนเดี๋ยวยังไงเจอที่สนามแข่งเลยนะครับผมเจอกันครับ แข่งจบแล้วทุกคน วันนี้เป็นวันที่เจอกรุ๊ป บี ซี นะครับ ก็คิดว่าจะตึงก็ก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดีครับวันนี้ สามสิบสาม คะแนน ถือว่าโอเคอยู่วันนี้ ตามผลตามผลงานก็พรุ่งนี้ลุ้นกันอีกวันหนึ่งครับ ว่าคะแนนจะพุ่งอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มหายใจได้แล้วครับ ว่าอาจจะได้แข่งรอบ final weekly final ตอนนี้มันมาก พรุ่งนี้ดูต่อครับ ช่วงบ่าย เจอกันทุกคนเย้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับผม
หัวร้อนไหมตาท้าย
ไม่ร้อน
นี่โทษทนได้ไหม
ผมจะเป็นคน ไม่เป็นไร มันทำดีมากหลายเกมแล้ว
อ้าวชื่นใจเว้ยวันนี้กล้าเดินหน่อยกล้าเล่นหน่อย
พอใจไหมครับ
Let's get it bro
พอใจไหมครับ
พอใจครับผม
เก็บสี่วันนี้นะครับ
ยิง โคตรมันวันนี้
เห็นเพื่อนบอกยิงฟรีทุกตัวเลยไหมครับ
มึงเดี๋ยวฟังกันเยอะ ไอ้ที่นี่ตัวปั่น
กูกูไม่นั่งรอ
เดี๋ยวทุกคนเจอกันข้างนอก ไป สวัสดีครับทุกคนและแล้วก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ จากที่กินข้าวกินแรงเสร็จ <sighs> จบไปอีกวันนะครับกับกรุ๊ป B C ก็ตึงมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ฟอร์มก็เริ่มกลับมาคงที่แล้วอะไรหลายอย่างเริ่มกลับมาคงเส้นคงวาเหมือนเดิมละก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันนะครับเป็น บี ดี นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีทีมไทยด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างพอใจนะกับวันนี้ วันแรกแย่มากวันที่สองกลับมาสามารถ comeback กลับมาได้ก็โอเคนะครับโอเค ผมว่าก็จะได้เวลาพักผ่อนแล้ว vlog ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมเพราะต้องโฟกัสแข่งด้วยนะครับ การถ่ายก็อาจจะน้อยลงนิดนึง แต่ว่าก็จะพยายามถ่ายมาให้ตลอดนะครับทุกคน ผมจะนอนแล้ว แล้วก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ ตอนเช้าโอเคทุกคน ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากครับที่เชียร์กัน ตอนที่ตอนแข่งนะครับ ก็จะพยายามทำผลงานให้มาดีเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ไปแล้วทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ good night กีบวกอาจจะลงเร็วนี้เด้อ